สวัสดีครับ วันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เวลา ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีนะครับ มาเข้าออเดอร์ตอนดึกนะครับ กับ มิสเตอร์ดำนะครับ ODS ดำรงฤทธิ์เทรดโชว์ Binary Option นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้ เข้ามาเทรดโดยใช้ สกุลเงินนะครับ อี ยู อาร์ เจ พี วาย นะครับ ใช้เงินลงทุนไปที่ ห้าสิบสาม ยู เอส สหรัฐนะครับ Take Profit ไปที่ หกสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ ในไม้เดียว มาวิเคราะห์กันนะครับกับออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้ก็คือเป็น sideway ขนาดใหญ่นะครับ เป็น sideway ขนาดใหญ่ ซึ่งมองผมมองดูใน sideway ขนาดกว้างนะครับ เขาทำ sideway ขึ้นนะครับ ขึ้นและ ลงไป อย่างต่อเนื่องนะครับ จนทำให้ผมมองว่า จากการเข้าออเดอร์ของผมอยู่ที่จุดนี้นะครับ อยู่ที่จุดนี้ จุดนี้ทำให้ผมมองว่าเมื่อ มีแรงซื้อขึ้นไปแต่ไม่ถึง ไม่ถึงแนวต้านด้านบนนะครับ ก็โดนแรงขาย ตะปบลงมานะครับ ทุบลงมา แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาอีก และก็โดนแรงขาย ทุบลงมา มีแดงกลืนกินค่อนข้างจะ แท่งใหญ่นะครับ หลายแท่งด้วยกัน ถึงแม้จะมีไส้ แท่งสีแดงด้านเล็กก็ตามแต่นะครับ แต่ผมมองว่าอิทธิพลของ แรงขายจะเยอะในช่วงนี้เพื่อที่จะทำ เพื่อที่จะทำ วอลลุ่มนะครับ ในแรง ซื้อของนักลงทุนที่จะเข้ามา ซื้อ ค่าเงินเพื่อเก็งกำไรต่อไปนะครับและก็ พุ่งทะยานขึ้นสู่ เบรกเอาท์ขึ้นไปนะครับพ้น แนวต้าน เพื่อที่จะไป สร้างเทรนใหม่นะครับ แล้วก็ pull back กลับคืนมานะครับ กลับคืนมาเพื่อที่จะลงต่อ ให้ลึกกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นผมก็เลย ใช้โอกาสนะครับในช่วงนี้นะครับจึง กดซื้อในฝั่งเซลล์ แล้วก็ ภายในหนึ่งนาทีนะครับกราฟก็ลงมาอย่างที่คาดนะครับ จบเวลา ทำให้ผมก็ชนะตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมมีกำไรแล้วนะครับ ก็ สี่สิบหก ดอลลาร์ของ วันนี้นะครับผมก็จะ เป็น Advance ไว้ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพรุ่งนี้งานของผมก็จะเบาลง นะครับ ผมก็จะทำการถอน ถอนเงินกำไรออกมาอีก สี่สิบหก ดอลลาร์นะครับ ถ้ารวมเป็น วันนี้ถ้ารวมเป็น ยอดทั้งหมดนะครับผมก็ทำกำไรวันนี้ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ผม ใช้ยอดนี้เป็นของยอดของพรุ่งนี้นะครับ Advance เอาไว้นะครับ ถอนเงินเข้าบัญชี ของเราวิทย์นะครับ ในบัญชี ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สอง ห้า นะครับ ศูนย์ สาม สี่ สาม ห้า สาม เก้า สอง ห้า ในจำนวนเงิน สี่สิบหก ดอลลาร์นะครับตามที่ผมเคยถอนเอาไว้ ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับในเวลา สี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับ เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบ การ เทรดโชว์ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ในเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถอน เงินกำไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเงินทุนก็จะเหลือเท่าเดิมนะครับสี่ร้อยแปด ดอลลาร์นะครับด้วยกัน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์สำหรับวันที่ยี่สิบหกนะครับสวัสดีครับ